องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมจัดงานนิทรรศการ Enjoy Science Career สนุกกับอาชีพวิทย์3ระหว่างวันที่ 5-8 มีนาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหาร พร้อมขนมหกรรมความสนุกที่ยกขบวนมาสร้างความเพลิดเพลินให้กับเด็กๆ ทั้งเวิร์กช็อปและกิจกรรมของแต่ละอาชีพ ให้สนุกสนานกันทั้งครอบครัวโดยงานนี้เปิดให้เข้าร่วมกิจกรรมฟรี เพื่อเป็นการขยายโอกาสการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ที่สนุกและสร้างสรรค์จินตนาการกับกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ที่หลากหลาย เพื่อสร้างแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีนายสุวิทย์จันหวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รวิน รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเป็นผู้กล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการนางสาวศิริรัตน์พลักไกล ผู้จัดการสาขาโรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหารกล่าวต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รวิน รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้อพวช.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้นำกิจกรรมดีๆมาฝากเยาวชนและประชาชนที่สนใจ โดยเฉพาะกิจกรรมที่มีการนำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เยาวชนและผู้ปกครองได้เรียนรู้ว่าการเรียนวิทยาศาสตร์นั้นสามารถนำไปประกอบอาชีพใดได้บ้าง เนื่องจากวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริง
กรรม Enjoy Science Career หรือว่าสนุกกับอาชีพวิทยาศาสตร์นะครับในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเรานำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์มาทั้งหมด 10 อาชีพ เพื่อที่จะให้น้องๆ และก็เยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเรียนวิทยาศาสตร์ไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง และอาชีพเหล่านี้ครับก็เป็นอาชีพในอนาคตนะครับเราอยากให้น้องๆทุกคนได้มีความ สนใจในเรื่องของการเรียนวิทยาศาสตร์ เราอยากให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุก นะครับวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวนะครับแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้นะครับเพราะฉะนั้นนิทรรศการชุดนี้นะครับด้วยความร่วมมือ กับภาคส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและก็ภาคเอกชน ก็จะช่วยทำให้น้องๆ เด็กเยาวชน ครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น และก็จะมีส่วนในการที่จะช่วยเสริมให้น้องๆ ลูกๆหลานๆของเราครับสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาไปประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต
สำหรับนิทรรศการ Enjoy Science Career สนุกกับอาชีพวิทย์3เป็นกิจกรรมที่จัดโดยบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด ร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่ได้สานต่อภารกิจปั้นเยาวชนไทยสู่อาชีพยุค 4.0 เพื่อเดินหน้าส่งเสริมและจุดประกายการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีให้กับเยาวชนทั่วประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยในปีนี้ได้จับมือกับพันธมิตรอย่างศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ 8 สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2563 เพื่อเปิดพื้นที่ให้เยาวชนและประชาชนที่สนใจทั่วประเทศ ได้รู้จักและเรียนรู้กับ 10 สุดยอดอาชีพสเต็มแห่งอนาคต อาทิวิศวกร ภูมิศาสตร์ สารสนเทศ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย นักพัฒนาหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ วิศวกรชีวการแพทย์เป็นต้น ซึ่งหลังจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จะจัดในครั้งต่อไประหว่างวันที่ 12-15 มีนาคม 2563 ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดบุรีรัมย์